พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองซามูเอล สัปดาห์ที่สาม หลักการฝ่ายวิญญาณ บทเรียนแห่งชีวิต และคำเตือนอันบริสุทธิ์ที่พบในประวัติศาสตร์ของซามูเอล วันอังคาร เลขโรมันสาม ซามูเอลเติบโตขึ้นภายใต้การอนุบาลดูแลของเอลีผู้ชรา ในช่วงวัยเยาว์ของเขา ซามูเอลทำการปรนนิบัติพระยะโฮวาต่อหน้าเอลี หนึ่งเล็บข้อสิบเอ็ดขอ ข้อสิบแปดถึงข้อสิบเก้า เอลีได้สอนเขาให้รู้ถึงหนทางในการปรนนิบัติพระเจ้า อาราบิกหนึ่ง พระเจ้าทรงเรียกซามูเอลสามครั้ง แล้วเอลีจึงเข้าใจว่าพระยะโฮวาทรงเรียกเด็กนั้น เพราะฉะนั้นเอลีจึงพูดกับซามูเอลว่า จงไปนอนเสีย และถ้าพระองค์ทรงเรียกเจ้า ให้เจ้าทูลว่าพระยะโฮวาเจ้าข้าขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ และพระยะโฮวาเสด็จมาทรงยืนอยู่ และทรงเรียกอย่างครั้งก่อนๆว่า ซามูเอล ซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลทูลตอบว่า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ บทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อสิบ วงเล็บหนึ่ง นี่เป็นเรื่องทางด้านบวกอย่างสิ้นเชิงที่ซามูเอลได้เรียนรู้จากเอลี ในฐานะผู้รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องคงไว้ซึ่งการสามัคคีธรรมระหว่างเรากับพระองค์ ต้องคอยฟังพระองค์อยู่เสมอ ลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบแปด บทที่สิบข้อสามสิบแปดถึงข้อสี่สิบสอง วงเล็บสอง การดำเนินชีวิตของเราขึ้นอยู่กับพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการงานของเราขึ้นอยู่กับพระบัญชาของพระองค์ หนึ่งเล็บวิวรณ์บทที่สองข้อเจ็ด หนึ่งซามูเอลบทที่สามข้อเก้าถึงข้อสิบ เทียบยะสยาบทที่ห้าสิบข้อสี่ถึงข้อห้า เอ็กโซโดบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหก ชีวิตของผู้เชื่อนั้นขึ้นอยู่กับการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในเล็บเอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด วงเล็บสาม การตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้เราสามารถทำให้เป้าหมายแห่งแผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระองค์สำเร็จเป็นจริง คือการได้มาซึ่งเจ้าสาวมาเป็นคู่ครองของพระองค์ วิวรณ์บทที่สองข้อเจ็ด เอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด บทเพลงไพเราะบทที่แปดข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่ อาราบิกสอง ในขณะที่ซามูเอลกำลังเรียนรู้อยู่นั้น เขาก็ได้เฝ้าสังเกตเห็นถึงการเสื่อมลงของฐานะปุโรหิตฝ่ายอาโรนที่ตกต่ำ วงเล็บหนึ่ง เขาได้เห็นหีบพันธสัญญาของพระเจ้าถูกผู้อาวุโสของอิสราเอลช่วงชิงไป และถูกชนชาติฟาลิสตินยึดไป อีกทั้งสง่าราศีของพระเจ้าก็ถูกพรากไปจากอิสราเอล เขาตระหนักถึงการพิพากษาที่พระเจ้ามีต่อวงวานของเอลีอย่างรุนแรง ซึ่งรวมถึงการตายของเอลีและบุตรชายที่ชั่วร้ายสองคนของเขา คือโฮฟนีและฟีนาฮาส หนึ่งซามูเอลบทที่สองข้อสิบสองถึงข้อสามสิบหก บทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสอง วงเล็บสอง การพิพากษาที่พระเจ้ามีต่อวงวานของเอลีอย่างรุนแรงนั้น ก่อนอื่นมีคนของพระเจ้ามาพยากรณ์ ในวงเล็บบทที่สองข้อยี่สิบเจ็ดถึงข้อสามสิบหก จากนั้นการพิพากษาที่รุนแรงนี้ก็ได้รับการยืนยันโดยพระคำของพระยะโฮวาที่ตรัสผ่านซามูเอล ในวงเล็บบทที่สามข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบแปด วงเล็บสาม พระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงบอกเอลีผ่านซามูเอลถึงการพิพากษาที่จะมาถึงนั้น น่าจะทำให้เด็กหนุ่มที่เป็นปุโรหิตผู้นี้มีภาพลักษณ์ที่ไม่อาจลืมเลือน นี่ก็คือพระปัญญาของพระเจ้า ในวงเล็บข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบแปด วงเล็บสี่ เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ฐานะนาซารีตในอนาคตของซามูเอลอ่อนแอลง แต่กลับกลายเป็นการเตือนสติให้แก่เขาตลอดเวลาในการปรนนิบัติในฐานะปุโรหิตของเขา ซึ่งได้ช่วยให้เขาคงอยู่ในการปรนนิบัติพระเจ้าอย่างบริสุทธิ์หมดจดไปตลอดทั้งชีวิตของเขา สัปดาห์ที่สามวันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งซามูเอลบทที่สามข้อสิบ และพระยะโฮวาเสด็จมาทรงยืนอยู่ และทรงเรียกอย่างครั้งก่อนๆว่า ซามูเอล ซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลทูลตอบว่า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ ยะสยาบทที่ห้าสิบข้อสี่ องค์พระยะโฮวาเจ้าขอทรงปลุกหูของข้าพเจ้าให้ได้ยินอย่างผู้รับการสอน เอเฟโซบทที่ห้าข้อยี่สิบหก เพื่อจะแปรสภาพคริสตจักรให้บริสุทธิ์ โดยการชำระล้างของน้ำในพระคำ ในบทเพลงไพเราะบทที่แปดข้อสิบสามกล่าวว่า โอเธอผู้อยู่ในสวน พวกเพื่อนๆของเธอคอยฟังเสียงของเธออยู่ ขอให้ดิฉันได้ยินเสียงเธอ คำว่าเธอหมายถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า คำว่าฟังหมายความว่าทุกคนคอยฟังอยู่ ทุกคนที่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันกับผู้เป็นที่รัก ล้วนมีท่าทีอย่างเดียวกัน พวกเขาเคยถูกจัดการมาแล้ว พวกเขาจึงรู้ถึงความไร้ประโยชน์ของการพูด และประโยชน์ของการฟัง พวกเขารู้ว่าชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการงานของพวกเขาก็ขึ้นอยู่กับพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจึงฟังอย่างเดียว เพราะเขาไม่อาจเคลื่อนไหว และจะไม่เคลื่อนไหวโดยตัวเขาเองอีก ถ้าไม่มีพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาก็ไม่มีการเปิดเผย ความสว่าง หรือความรู้ใดๆ ชีวิตของผู้เชื่อทั้งหลายขึ้นอยู่กับการตรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิง โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขณะที่เรากำลังคอยฟังพระองค์อยู่นี้ โปรดทำให้เราได้ยิน ขอทรงโปรดให้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เพราะนี่เป็นเรื่องเดียวที่จะนำพาเราได้จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา เลือกอ่านข่าวสาร ซามูเอลเติบโตขึ้นภายใต้การอนุบาลดูแลของเอลีผู้ชราซึ่งเป็นปุโรหิตคนสุดท้ายในฐานะปุโรหิตฝ่ายอาโรนที่เสื่อมถอย ในเล็บหนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้า นี่คือพระปัญญาของพระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าทรงมุ่งหมายที่จะแทนที่ฐานะปุโรหิตที่เสื่อมถอยนั้นด้วยซามูเอล ซามูเอลจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง ในขณะที่เขาอยู่ภายใต้การอนุบาลดูแลของเอลี ซามูเอลมีศักยภาพในการทำความเข้าใจและตระหนักถึงสิ่งที่เขาเห็นจากสถานการณ์ของเอลี และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นการเตือนสติให้แก่ซามูเอลตลอดเวลาในอนาคต ซามูเอลได้เรียนรู้จากเอลีถึงการปรนนิบัติพระยะโฮวาในฐานะปุโรหิต ในเล็บบทที่สองข้อสิบเอ็ดขอ ขณะที่ซามูเอลกำลังเรียนรู้อยู่นั้นเขาก็ได้เฝ้าสังเกตเห็นถึงการเสื่อมลงของฐานะปุโรหิตฝ่ายอาโรนที่ตกต่ำ ในเล็บบทที่สองข้อสิบสองถึงข้อสิบเจ็ด ข้อยี่สิบสองถึงข้อยี่สิบห้า เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ฐานะปุโรหิตในอนาคตของซามูเอลอ่อนแอลงแต่กลับกลายเป็นการเตือนสติให้แก่เขาตลอดเวลาในการปฏิบัติในฐานะปุโรหิตของเขา ซามูเอลได้ตระหนักถึงการพิพากษาที่พระเจ้าทรงมีต่อวงวานของเอลีอย่างรุนแรงในวงเล็บบทที่สองข้อยี่สิบเจ็ดถึงข้อสามสิบหกบทที่สามข้อสี่ถึงข้อสิบแปดบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสอง เราไม่ควรคิดว่าพระเจ้าไม่ทรงทำอะไรกับสถานการณ์ของพลพ่ายของพระองค์บนแผ่นดินโลก การจัดการกับพลพ่ายของพระองค์ทำให้พระเจ้าทรงมีงานยุ่งมาก ประการแรกการพิพากษาที่พระเจ้าทรงมีต่อวงวานของเอลีอย่างรุนแรงนั้นถูกพยากรณ์ไว้โดยคนของพระเจ้า ในวงเล็บบทที่สองข้อยี่สิบเจ็ดถึงข้อสามสิบหก ประการที่สองการพิพากษาอย่างรุนแรงนี้ได้รับการยืนยันโดยพระคำของพระยะโฮวาผ่านซามูเอล ในวงเล็บบทที่สามข้อสี่ถึงข้อสิบแปด ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าทรงให้เอลีรู้ถึงการพิพากษาที่จะมาถึงผ่านซามูเอลโดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้เด็กหนุ่มที่เป็นปุโรหิตผู้นี้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนได้ นี่ก็คือพระปัญญาของพระเจ้า ซามูเอลได้สังเกตเห็นโศกนาฏกรรมทั้งปวงและเหตุการณ์เหล่านั้นก็กลายเป็นบทเรียนสำหรับเขา ซึ่งคอยเตือนและย้ำให้เขาระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาที่เขาปรนนิบัติพระเจ้า ดังนั้นการที่พระเจ้าทรงวางเขาไว้ภายใต้การอนุบาลดูแลของเอลีผู้ชรา โดยพระปัญญาของพระองค์นั้นจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะเรื่องนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงเรื่องบางอย่างในด้านบวก และสังเกตเห็นบางเรื่องในด้านลบ เรื่องนี้ช่วยให้ซามูเอลคงอยู่ในการปรนนิบัติพระเจ้าอย่างบริสุทธิ์หมดจดไปตลอดทั้งชีวิตของเขา ขณะที่เขาใกล้จะตาย เขาจึงสามารถย้ำเตือนให้ชนชาติอิสราเอลระลึกได้ว่า เขาไม่เคยฉ้อโกงพวกเขา กดขี่ข่มเหงพวกเขา หรือยึดสิ่งใดจากพวกเขาเลย ในบทที่ สิบสอง ข้อ สาม ถึงข้อ สี่ ขณะที่ซามูเอลอยู่ภายใต้การอนุบาลดูแลของเอลี พระเจ้าทรงสอนเขาอย่างละเอียด เสริมสร้างเขาและก่อตั้งเขาให้เป็นปุโรหิตที่ถูกต้อง ในฐานะปุโรหิตเช่นนี้ ซามูเอลจึงกลายเป็นผู้นิจฉัยที่ทำการตัดสินท่ามกลางชาวอิสราเอล เป็นผู้เผยพระวจนะที่เผยพระวจนะเพื่อพระเจ้า และเป็นผู้นำมาซึ่งฐานะกษัตริย์ ด้วยฐานะกษัตริย์นี้อาณาจักรของพระเจ้าจึงถูกก่อตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลก นี่คือรูปภาพที่แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ของเราในวันนี้ควรเป็นอย่างไร อันดับแรกเราต้องเป็นซามูเอล จากนั้นเราก็ต้องเป็นดาวิด คือต้องรับสู่พระคริสต์จนสิ่งที่เราได้รับสู่พระคริสต์นั้นกลายเป็นอาณาจักร ซึ่งก็คือคริสตจักร